สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีเมถุนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้จานีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำคลิปพิเศษนะคะ ในหัวข้อพรที่คุณขอไว้นะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ จะสมหวังกันหรือเปล่านะคะ คือคอนเซปต์น่ะ การขอจะคล้ายๆกัน เช่นขอเรื่องเงินงานสุขภาพความรักถูกไหม เพราะฉะนั้นน่าก็จะพยายามแตกรายละเอียดออกมาให้แบบชัดเจนมากที่สุดเท่าที่จะชัดเจนได้นะคะ ต้องบอกว่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะ ไม่เจาะจงดวงของใครแบบเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ เมถุนผู้ที่เกิดแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ไปถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ฝากงานเอาไว้นิดนึงนะ นอกจากที่จะดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ก็ เคยได้ยังมีเอ่อ Audio-Book ด้วยนะคะ ก็คือทำเอาไว้นะคะ ก็แปะเอาไว้แล้วนะคะ ที่ เอ่อ ด้านหน้านะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถเปิดดูได้นะคะ ราคาที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็นีน่าพร้อมกับทีมงานนะคะ ที่มากประสบการณ์ สิบ กว่าปีนะคะ ก็เป็นที่ปรึกษาคดีปกครองอยู่ในตอนนี้นะ ใครที่กำลังมีปัญหาเดือดร้อนในเรื่องของคดีปกครองนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามหรือว่าขอคำแนะนำขอรายละเอียดได้นะคะ ก็ฝากงานเอาไว้ด้วยนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ เมถุนนะคะ สิบหก มิถุนาจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ คนที่เกิดประมาณนี้นะคะ วันนี้ช่วงนี้นะคะ ก็เข้ามาดูมาฟังได้นะคะ ขอดูราศีเมถุนนะคะ ขอพรอะไรกันบ้างนะคะ The High Priestess นะคะ ขอสิบใบก่อนนะ อืม หกไม้เท้านะคะ สิบเหรียญนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะ เจ็ดเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ อ่า แปดดาบนะคะ เดี๋ยวนะ แปดดาบ แล้วก็อะไรเนี่ย เด็กถือเหรียญนะคะ อืม เจ็ดดาบนะคะ อ่า แปดเหรียญนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Justice เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอ นิดนึง เมถุน คุณเป็นคนมีเซนส์นะ มีเซนส์ มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ แล้วก็ เดือนธันวาเนี่ย ใกล้ เพิ่งจะต้นเดือนเนาะ คือน่ารู้สึกว่าเป็นเดือนที่คุณดูมีเสน่ห์มาก คุณดูแบบวิ้งมากขึ้นนะ เออ วิ้งคือแบบ ดูสวยดูหล่อมากขึ้นน่ะ ดูดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ อืม เดี๋ยวนะ แต่จิตใจช่วงนี้ ค่อนข้างอ่อนไหวมาก อารมณ์เดี๋ยวก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย มันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณแบบครุ่นคิดไม่สบายใจอยู่ก็ได้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ชัดขึ้นมาตอนนี้คือ ใครที่ ไปบนบานศาลกล่าว ขอพร เป็นศาลพระภูมิเจ้าที่เล็กๆอะค่ะ อ่าอาจจะไม่เล็กก็ได้ <laughs> แต่คือน่าเห็นเป็นภาพแบบเป็น เป็นเหมือนศาลตายายหรือศาลพระภูมิอะไรประมาณนี้หรือศาลเจ้าที่อะใครที่ไปขอบนบานอะไรเอาไว้อยู่นะคะพรที่คุณขอไว้อะท่านบอกว่ามันยังไม่ได้นะ อืม มันยังไม่ได้นะคะ ก็รอไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะ มีบางท่านในที่เนี้ย เหมือนถูกขโมย เช่นอาจจะถูกขโมยผลงาน นะคะ ถูกขโมยผลงาน บางท่านถูกขโมยสิ่งของที่ชิ้นใหญ่มาก เป็นสิ่ง เป็นชิ้นที่มีมูลค่ามีราคามากๆ ถูกโจรกรรมไป ถูกโจรลักขโมยไปอะไรประมาณนี้ แล้วอยากได้คืนอะไรประมาณนี้ มีโอกาสจะได้คืนไหม มีโอกาสที่จะได้คืนนะคะ เร็วๆนี้นะ อืม แล้วก็ มีบางท่านในที่นี้นะ รู้สึกว่า ตอนนี้ อาจจะบอกตัวเองว่า อยู่บนโต๊ะของฉันอะมันมีเอกสารกองท่วมเต็มเลย งานเยอะมาก งานเก่ายังไม่ทันเสร็จงานใหม่มาละ งานงอกมากเลยตอนนี้คือไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีอะอยากหาคนช่วยอะไรประมาณนี้นะคะ มาช่วยเคลียร์ประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะทำเสร็จไหม จะทำได้ทันไหม สิ่งแรกเลยจะมีคนมาช่วยคุณ นะคะ มีคนมาช่วยคุณ ซึ่งคนคนนี้เป็นผู้หญิงนะ จะมาช่วยทำให้งานของคุณอะมันเสร็จเร็วนะคะ แล้วก็ค่อยๆเคลียร์ แล้วก็ที่สำคัญ คุณจะหยิบจับงานแต่ละชิ้นนะคะ เช่นจะเคลียร์ได้ทีละเรื่อง เสร็จทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะ สุดท้ายก็เรียบ เอ่อ เรียก เรียกว่านะ เสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะคะ เคลียร์งานได้นะคะ แล้วก็ มีบางท่านในที่นี้นะคะ กำลังคิดที่จะริเริ่มทำโปรเจกต์อะไรบางอย่าง แล้วก็กำลังปั้น นะคะ ให้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ตอนนี้อยู่นะ บางคนอาจจะทำเป็นธุรกิจครอบครัวก็ได้ หรือทำกับคนรักก็ได้นะคะ ทำกับคู่ชีวิตของคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้ ธุรกิจนี้นะคะ จะสมหวังไหม จะเสร็จสมบูรณ์ไหม สมหวังไหม คือน่ามองว่า มันอาจจะประมาณสมหวังประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม น่าจะ น่าจะสมแบบสมบูรณ์แบบประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าส่วนที่เหลือนี่คือมันอาจจะเกิดจากข้อผิดพลาดของคนที่ร่วมงานกับคุณนั่นแหละนะคะ อ่ะ มันอาจจะแบบงานออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ แล้วก็ เอ่อ มีในเรื่องของความรักเช่นกัน ในเรื่องของชีวิตคู่ความรักเช่นกัน คือเนี่ยเห็นเป็นภาพแบบ เหมือน เหมือนสามีหรือภรรยา คนรักแฟนอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนเขากำลังโกหกหรือปิดบังอะไรคุณบางอย่างเป็นเรื่องเงิน เขาอาจจะบอกคุณแต่ว่าบอกคุณไม่หมดในเรื่องของเงิน แล้วอยู่ๆมันก็มีในเรื่องของคำว่าการฟ้องร้องเป็นคดีความเกิดขึ้น อาจจะฟ้องร้องกันแบบขึ้นลงขึ้นศาลอะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ถ้ามันเป็นคดีความอยู่นะ ถ้าสมมติว่าเขา ถ้ามีใครมาฟ้องสามีคุณหรือสามีคุณไปฟ้องใคร หรือภรรยาคุณไปฟ้องใครอะไรประมาณนี้อยู่ประมาณนี้เป็นคดีความอยู่ ซึ่งอาจจะแบบคดีความไม่ได้เกี่ยวกับคุณก็ได้ แต่ว่าเกี่ยวกับคนคนของคุณอะไรประมาณนี้ ถ้ามีการฟ้องร้องกันอยู่ หมายความว่า แฟนคุณจะชนะคดีความไหม อืม ชนะคดีความนะคะ หรือถ้าคุณ อาจจะเป็นคุณเองก็ได้กับแฟนมีปัญหาการทะเลาะกัน แล้วคุณก็ ฟ้องร้องค่าเสียหาย กับแฟนของคุณอยู่อะไรประมาณนี้ ฟ้องร้องค่าเสียหายจากแฟนคุณอยู่ คุณมีโอกาสที่ชนะคดีความไหม ไม่ <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่คือไม่ชนะจะได้เงินคืนหรือเปล่า อาจจะได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ได้แค่ครึ่งเดียวนะ อืม แล้วก็ ใครที่ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพคนในครอบครัวนะคะ เช่น คุณพ่อกับคุณแม่ ตอนนี้คุณพ่อป่วยหรือไม่สบาย นะคะ ป่วยหรือไม่สบาย ตอนนี้คือน่าเห็นเป็นภาพแบบเหมือนคุณพ่อคุณดูไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ นะคะ ถ้าแกป่วยไม่สบายอยู่ แกจะการดีขึ้นไหม พรที่คุณขอนะคะ ดีขึ้นนะ แต่ว่า อาจต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาบางคนอาจจะแบบ สามสัปดาห์เป็นต้นไปอะไรประมาณนี้ คือค่อนข้างหายช้าเนาะ คือน่ารู้สึกว่าแบบ มัน มันไม่ได้แบบแป๊บๆก็จะหาย แต่บางคนอาจจะแบบว่าเป็นมาหลายวันแล้วแหละ อีกประมาณสัก สามสี่ วันก็คงหาย ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นได้เหมือนกันนะคะ ส่วนคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะ สุขภาพของคุณแม่คือยังดียังแข็งแรงอยู่ แต่ถ้าเป็นสุขภาพของคุณ คุณอาจจะขอพรให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ เช่น ช่วงนี้ฉันปวดหลังมากเลย ปวดหลังมาก มันจะหายไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ดีขึ้นนะคะ หรือถ้าใครที่บอกว่าช่วงนี้ฉันแบบสายตาดูมันมีปัญหาเจ็บตาอะไรประมาณนี้จะดีขึ้นไหมนะคะ ก็ดีขึ้นเช่นกันนะคะ หรือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารนะคะ กำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของลูกๆอยู่ ใครที่มีลูกอยู่สองคน ลูกคนโต คุณอาจจะกำลังกังวลหรือคิดกำลังกำลังคิดกังวลกับเขาเรื่องเงินอยู่นะคะ การเงินของเขาจะดีขึ้นไหมนะคะ อ่า ขอพรเรื่องเงินการเงินของลูกจะดีขึ้นไหม ลูกคนโตนะ ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะ แต่ก็ยังแบบเป็นแบบทรงๆนิ่งๆนะคะ ส่วนลูกคนเล็กล่ะ นะคะ ในเรื่องของการใช้เงินของเขาเนี่ยคือจะดีขึ้นไหม ดีขึ้นนะคะ คนเล็กนะ อืม นะคะ แต่ว่าก็อย่าให้เสี่ยงแล้วกันนะคะ เพราะว่า ซึ่งสองคนคือน่ามองว่าลูกของคุณแต่ละคนนะเขาก็มีโอกาสเสี่ยงสูงมากๆเรื่องของการใช้เงิน แต่คนเล็กน่าจะดูโอเคกว่าเยอะนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ มีในเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทางนะคะ แล้วก็อาจจะแบบ เอ่อเป็นอุบัติเขาเรียกว่านะอุบัติเหตุเล็กๆอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้ไม่ได้แรงมากอะไรประมาณนี้เนาะอาจจะขอพรให้กับตัวเองก็ได้เนาะว่าแบบขอให้ปลอดภัยหรือว่าอะไรที่มันเป็นอยู่ในตอนเนี้ยขอให้มันหายเร็วๆจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะคะอืมปลอดภัยแล้วก็อาจจะแบบ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วอ่ะก็อาจจะหมายความว่าอ่ะดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของอะไรอีกนะ อืม เป็นเรื่องของงานเป็นเรื่องของคำพูด อาจจะหมายถึงว่าแบบคุณทำงานดีแต่ว่ามันจะมีคนที่คอยพูดจาไม่ดีให้คุณเสียหายในเรื่องของการทำงานอะไรประมาณนี้เขาทำอะไรคุณได้ไหมทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะคะและงานของคุณก็ออกมาดีด้วยเช่นกันนะคะพรที่ขอเอาไว้เนาะเอ่อแล้วก็ขออะไรอีกเดี๋ยวนะ อ่ะแล้วก็ใครขออะไรอีกนะคะเดี๋ยวนะเท่าที่เปิดดู เอ่อเท่าที่เปิดดูตอนนี้คือเห็นในเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของคนคนหนึ่ง แต่ว่าคบซ้อนกับอีกคนหนึ่ง คนคนนี้คือมีความเจ้าชู้ แล้วก็มีแฟน มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะ แต่เผอิญคบซ้อนกับอีกคนหนึ่ง แล้วก็เปย์ เปย์คนคนนี้อยู่เปย์แบบเยอะมากเปย์หนักมากแล้วก็กลัวว่าเอ้ยวันใดวันหนึ่งที่ฉันเปย์เปย์เงิน เปย์เงินกิ๊กคนนี้ กลัวว่าแฟนตัวจริงจะรู้เรื่อง อ่าคำถามในใจ อาจจะถามว่า แล้ววันหนึ่งแฟนฉันจะรู้เรื่องไหมคือความจะแตกไหมอะไรประมาณเนี้ยยังนะคุณยังปกปิดเรื่องราวพวกนี้ได้อยู่คือนีน่าเห็นเป็นภาพแบบเป็นกลุ่มของคนที่เป็น เป็นแบบ อารมณ์ของคนเจ้าชู้อะตอนเนี้ยมีเหมือนมีใครสักคนหนึ่งถามนีน่าประมาณเนี้ยนะคะก็ ก็ยังปกปิดได้อยู่นะแต่คือนีน่าแนะนำก็คือ เอาเอาจริงๆก็คือไม่ไม่ได้แบบสนับสนุนนะคนที่ผิดศีลแบบนี้นะคะแต่ก็เห็นมาประมาณนั้นนะคะอ่ะแล้วก็มีใครขอเรื่องอะไรอีก เดี๋ยวนะ ขอเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม ขอเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงนะคะอยากได้งานที่มั่นคงแล้วก็ บางท่านอาจจะบอกว่าอยากได้เพื่อนร่วมงานที่ดีคอยช่วยเหลือคอย support เนี่ยจะมีไหมคุณจะได้ตามที่คุณขอคุณจะได้เพื่อนที่คอยช่วยเหลือคอย support คุณทีมงานที่ดีแล้วก็ ตัวของคุณเองนะคะอาจจะมีลูกน้องมีบริวารที่ดีคอยช่วยเหลือคุณผลักดันให้คุณก้าวหน้าด้วยเช่นกันเพราะที่คุณขอประมาณนี้คุณจะได้ตามนั้นนะคะแล้วก็มีใครขอเรื่องอะไรอีก อืม เดี๋ยวนะ เป็นการ เอ่อ เป็นเรื่องของการเดินทาง การเดินทางในที่นี้อาจจะหมายถึงว่า คุณเมถุน คุณอาจจะมี มีแฟน มีแฟน แล้วแฟนคุณอยู่ต่างประเทศ หรือแฟนคุณเป็นคนต่างชาติ แล้วคุณอยากจะให้แฟนคุณน่ะย้ายมาอยู่กับคุณ ที่เมืองไทยอะไรประมาณเนี้ย เป็นลักษณะเหมือนประมาณนี้ หรือบางทีเมถุนอาจจะเป็นคน เอ่อ เป็นคนไทยแหละ แต่ว่าเมถุนไปอยู่ต่างประเทศ และเมถุนอาจจะจะให้แฟนที่อยู่เมืองไทยไปอยู่ด้วยที่ต่างประเทศก็ได้ พรที่คุณขอจะสมหวังไหม หรือถ้ามันไม่ใช่แฟน แต่อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้ เช่น คุณอาจจะเป็นคนไทยแต่ว่าไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหม สมมติว่าไปอยู่เกาหลี แล้วคุณบอกว่าอยากจะให้ อยากจะให้ลูกฉันอะไปอยู่เกาหลีด้วยอะไรประมาณนี้เร็วๆนี้ พรที่ขอไว้จะได้ไหม ยัง <laughs> ยังนะ ยังไม่ได้ แต่เขาจะไปไหม เขาจะได้ไป แต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้แค่นั้นเองนะคะ ก็ให้เวลาตัดสินใจเขาหน่อยนะกันนะคะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวนะ จะค่อยๆแกะให้ทีละเรื่องนะคะ อืม ใครที่ขอเรื่องของความรักขอเรื่องแฟน โสดอยู่อะไรประมาณเนี้ย อยากได้แฟนเป็นชาวต่างชาติ ก็มีโอกาสที่จะได้แฟนชาวต่างชาติ ใครอยากได้แฟนชาวต่างชาติที่เป็นคนอายุน้อยกว่า เป็นเด็กกว่า ก็จะได้นะคะ หรือใครที่กำลังตัดสินใจว่า เจอแฟนละที่ต่างประเทศ ฉันกำลังจะย้ายไปอยู่กับเขา ฉันมีโอกาสจะได้ไปไหม มีโอกาสที่จะได้ไปนะคะ พอที่คุณขอไว้ก็จะสมหวังนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ จะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้นะคะ แล้วก็สุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าขอทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ